สวัสดีครับ เอฟ ซี สำหรับมื้อนี้ช่างบัติ หินขันได้ มาลงงาน อ่า นักท่องเที่ยวทัวร์เนาะครับเพิ่นมาท่องเที่ยว อ่าเผ่าผู้ไทยของอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ โดนๆผมจะได้ลง คลิปที่หนึ่งเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี เฮากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมพอเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเนาะครับกับบรรยากาศฝนตก อ่าบรรยากาศฝนตกเนี่ยนะครับมื้อนี้ก็ ฝนตกก็บ่ได้มีเอาลงหยังหลายเนาะครับผมก็เอา มี ธนกรเนาะครับเนาะ แล้วก็ชมบรรยากาศ พื้น พื้นของ เนาะครับเนาะ
คุณเด็กนำประกิจ ไปอีดุแต่อีบ้าเพราะว่ามันไม่ก็มันไป บ่คันแม่ว่าอยู่นั่นแล้วก็บ่ทันไปแล้วนี่ก็อยู่ไกล มัน เอาหนักอยู่แล้ว
สวัสดีครับ สำหรับครับคลิปคลิปนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติ หินขันหน่อยด้วยครับเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้แค่นี้ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับขอให้โชคดีมีเงินใช้